หน้า 615 ค่ะ โปรแกรมสำเร็จรูปประกอบด้วย 4 หัวเรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติ โปรแกรมสำเร็จรูปแบบสมุดงาน 3 ค่ะ โปรแกรมสำเร็จรูป SPSS สำหรับ Windows 4 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากคอมพิวเตอร์และการแปลความหมายค่ะ ประกอบด้วย 4 แนวคิดหลักค่ะ 1. โปรแกรมสำเร็จรูปที่สามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ทางสถิติ สามารถที่จะจำแนกได้ 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ค่ะ คือโปรแกรมสำเร็จรูปที่ถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติโดยตรง และโปรแกรมสำเร็จรูปแบบกระดาษทดหรือสมุดงานค่ะ แนวความคิดหลักที่ 2 ค่ะ โปรแกรมสำเร็จรูปแบบสมุดงาน หรือโปรแกรมประเภท Workbook เช่น โปรแกรม Microsoft Excel เป็นโปรแกรมที่สามารถนำมาช่วยในการวิเคราะห์ทางสถิติได้นะคะ แต่ต้องมีการติดตั้งให้ถูกต้องก่อนค่ะ 3. โปรแกรมสำเร็จรูป SPSS Windows นะคะ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติที่นิยมใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายค่ะ ในเมืองไทยนะคะ โดยมีวิธีการใช้งานที่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ โดยผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางคอมพิวเตอร์มากนะคะ แนวคิดที่ 4 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ จะมีรายละเอียดมากกว่าการคำนวณด้วยมือค่ะ แนวความคิดหลักที่ 4 ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะมีรายละเอียดมากกว่าการคำนวณด้วยมือค่ะ การแปลความหมายของผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ที่ผู้ใช้จะต้องมีความรู้ทางสถิติพอสมควรค่ะ